สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมลองไปส่องนะ คือผมก็อยากรู้นะว่าที่อเมริกาที่เขาใช้ของไฟเซอร์ของมาโดน่าเนี่ยโมเดอร์นาใช่ไหมโมเดอร์นาเนี่ย มันประสิทธิภาพเป็นยังไงเนาะเออผมก็เลยไปลองส่องดูว่ายอดผู้ติดเชื้อของอเมริกาโน่เนี่ยกับยอดผู้ฉีดวัคซีนเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ไป search ใน Google นั่นแหละครับ แล้วกราฟครับกราฟมันสวนทางอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ กราฟอะมันสวนทางอย่างเห็นได้ชัดเลย ผมก็เลยลองไปเทียบดู เฮ้ย กราฟสวนทางแบบเนี้ย เพื่อนๆสังเกตนะครับว่ายอดผู้ติดเชื้อนะครับ โอ้ที่สูงสูงเนี่ยที่สูงสูงของอเมริกาเนี่ย มันลดลง กราฟมันลดลงหวบหวบหวบเลยนะครับผม เมื่อเทียบกับยอด การฉีดวัคซีนของอเมริกานะครับเนี่ยผมเทียบ 2 อันเนี่ย ยอดการฉีดวัคซีนตอนนี้นะครับ1โดสเขาฉีดกันไปแล้ว 54%นะครับ แล้วก็ ฉีดครบ 2 เข็มไปแล้ว 47%นะครับผม ส่วนยอดติดรายวันนะครับมันก็ติดในจำนวนที่แบบว่าเราก็เห็นหลักหมื่นอยู่เนาะหลักหมื่นแต่ด้วยอัตราประชากรของอเมริกามันเยอะไง มันเยอะไง แต่ถ้าดูตามกราฟอ่ะมันเห็นได้ชัดมากว่า เขาฉีดวัคซีนเยอะขึ้นเรื่อยๆ จำนวนผู้ติดเชื้อมันลดลงลดลงไม่เพิ่มครับ ไม่แตกไม่เพิ่มขึ้นเออสังเกตประมาณเนี้ยผมมองว่าเฮ้ย มันน่าจะทำให้แบบว่า บ่งบอกถึงเขาเรียกว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพหรือเปล่าใช่ไหมมีประสิทธิผลสูงหรือเปล่า เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อมันไม่เพิ่มขึ้นนะครับ มันลดลงนะครับมีอัตราลดลงนะครับ ส่วน เขาฉีดเนี่ยเกินครึ่งละตอนนี้ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับผม50 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกครับว่า เออเกือบครึ่งครึ่งแล้วครับ ตอนนี้2ครบ2โดส2เข็มก็ 40ก็จะ 50%ละ ส่วน หนึ่งเข็มนี่ก็ประมาณ 50%นะครับผม 50%นะครับ 54%นะครับผมณปัจจุบันนะณปัจจุบันนี้นะครับ หลักๆที่ของรัฐบาลอเมริกาโนใช้ก็จะมีอยู่2 ยี่ห้อเนาะก็คือไฟเซอร์กับมาโดน่านะโมเดอร์นาใช่ไหมโมเดอร์นาผมอาจจะเขียนผิดพิมพ์ผิดหรือเปล่าอ่านผิดอ่านถูกเนาะโมเดอร์นาเนาะเออโมเดอร์นานะครับ เออโมเดอร์นาเนาะ ก็ ที่ใช้หลักๆนะที่ผมฟังมาคือ ไฟเซอร์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเท่าที่ผมได้ยินมานะ เออเขาบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยจะเป็นของเหมือนรัฐบาลเขาร่วม G2G เปล่าเหมือนร่วมกับ เยอรมันหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยเป็นของรัฐบาลนี่แหละ ส่วนใหญ่เขาจะฉีดให้กับพวกองค์กรใหญ่ๆอ่ะองค์กรรัฐองค์กรให้ฉีดให้โรงพยาบาลองค์กร ตามที่ต่างๆ สถานที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันต้องมีที่เก็บเนาะที่เก็บแบบว่าอุณหภูมิอะ-70 องศาขึ้นไปอะไรเนี่ยแต่โมเดอร์นามันจะเก็บได้ไม่ต้องอุณหภูมิเขาบอกว่าอุณหภูมิตู้เย็นก็สามารถเก็บไว้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะโมเดอร์นานะครับผม โมเดอร์นาก็จะเป็นของ ของเอกชนเนาะ ของเอกชนนะครับผมที่สามารถแจกจ่ายไปตามพื้นที่ท้องถิ่นต่างๆได้อะไรเงี้ยผม ที่ได้ยินมานะ ประสิทธิภาพผมว่าเฮ้ย มันน่าจะสูงพอสมควรนะเพราะว่ากราฟ ที่เขาติดอะลดลงนะครับกราฟที่ ฉีดมันเพิ่มขึ้นนะครับมันแปลว่ามันเป็นตัวแปรสำคัญว่า ประสิทธิภาพของวัคซีนมันดีกว่าแต่กลับกันผมไป search ข้อมูลของจีนทั้งยอด ผู้ติดเชื้อกับยอดฉีดวัคซีนอะใน list ไม่มีแฮะใน Google อะ อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบน อันนี้หรือเปล่าเขาแบน Google หรือเปล่าใช่ไหมเขาไม่ให้ Google มัน search ไม่ได้ต้อง search ไป่ตู้หรือเปล่าใช่ไหมยอดมันก็เลยไม่เห็นอะไม่เห็นยอดผู้ติดเชื้อแล้วยอดฉีดวัคซีนเท่าไหร่นะใครเพื่อนๆคนไหนเจอยอด ตรงไหนบอกผมด้วยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่าเอามาเทียบนะครับอย่าเอามาเทียบเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งแวบๆนะมีคนไทยที่อยู่ในจีนอ่ะ เขาก็บอกว่าชิโนฟาร์มอ่ะอย่างของฝั่งจีนใช่ไหมชิโนฟาร์มก็จะเป็นของรัฐบาลจีนเนี่ยส่วนชิโนแวคก็จะเป็นเหมือนของเอกชนอารมณ์เดียวประมาณว่าถ้าเทียบนะ อารมณ์เดียวถ้าเทียบกันนะ ถ้าเทียบเนาะ ถ้าเทียบกับ ของฝั่งอเมริกาไฟเซอร์ก็จะเป็นเหมือนของรัฐบาลอเมริกาโนส่วนโมเดอร์นาก็จะเป็นของเอกชนอะไรอย่างนั้นนะน่าจะประมาณนั้นนะนะครับผมถ้าเข้าใจผิดตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็แก้ไขเสริมได้นะนะครับอันนี้ข้อมูลแหล่งข้อมูลตรงนี้นะครับยอดทั้งยอดผู้ติดเชื้อ ไอยอด ยอดผู้ ฉีดวัคซีนเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้นะค้นหาใน Google ได้เลยเว็บไซต์ใน Google อ่ะ keyword ก็คือยอดผู้ติดเชื้อวันนี้เดี๋ยวเลื่อนลงมานิดนึงก็จะเห็นกราฟยอดวัคซีนหรือว่าพิมพ์ว่าวัคซีนอ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นว่ายอดมาแล้วเพื่อนๆก็เลือกได้นะว่าแต่ละประเทศอ่ะ มีแต่ละประเทศอ่ะ มียอดเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยมันดูกราฟได้ครับแต่ของจีนผมหาไม่เจอจริงอ่ะเพื่อนๆไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อว่าผมหาเจอนะผมให้ดูกราฟสดๆในเว็บไซต์เลยนะ อันนี้เลยนะเพื่อนๆครับ เนี่ยอันนี้ของอเมริกานะของไทยสมมติว่าเราพิมพ์ของไทยใช่ไหม ของไทยประเทศไทยก็ขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหนี่ยอดขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษาที่ให้กลับบ้านไงเนี่ยนะครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือยอดของผู้ติดเชื้อนะ ยอดฉีดวัคซีนของไทยบ้างนะครับเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นไงบ้างใช่ไหมครับ ของไทยนะครับ ประเทศไทยนะ ก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตอนนี้1โดส 9.9% นะครับผมส่วน ครบ2เข็มนี่ 4% นะครับก็ ประมาณ 9% 10% เนาะ1โดสอยู่นะผมว่ายังเปอร์เซ็นต์ยังน้อยถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังดูน้อยอยู่นะครับถ้าเทียบแต่ยอดผู้ติดเชื้อมันก็ยังเพิ่มอยู่อ่ะ มันก็ยังเพิ่มอยู่นะ นะครับแต่ แต่เนี่ยผมเอาอเมริกาผม search ผมให้ดูเลยนะผมให้ดูแบบ real time เลยนะเพื่อนๆครับไม่เชื่อนะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Google เลยนะครับนี่ครับ อเมริกานะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะว่าตั้งแต่เดือนมิถุนากันยา ธันวาปีที่แล้วเนาะแล้วก็มันช่วงปลายปีอะต้นปีอะ ปลายปีต้นปีโอ้โหมันเพิ่มยอดขึ้นสูงมาเป็นหลักแสนนะแต่ตอนนี้มันลดลงลดลงเรื่อยๆอันนี้ยอดผู้ติดเชื้อนะครับของอเมริกานะติดเชื้อแต่กลับกันครับมาดู ในส่วนของ อะไรนะ คนฉีดวัคซีนในอเมริกาบ้างเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ ไอ้1โดสเนี่ย50กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 54% ส่วน2โดสนี่2โดสนี่ 47% นะครับ อัตราเพิ่มขึ้นวัคซีนฉีดอัดฉีดเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ ยอดผู้ติดเชื้อมันลดลงอ่ะมันเห็นตัวเลขชัดมากเลยอ่ะเพื่อนๆครับ แต่ของเขาก็ติดรายวันเป็นหลักหมื่นอยู่นะอันนี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ เปอร์เซ็นต์มันอัตรามันลดลงนะอัตรามันลดแต่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ประชากรเขาเยอะไงประชากรเขาเยอะไงมันก็ติดเยอะ ตายเยอะมันก็ตามอัตรา ratio เนาะ อันนี้ถ้าดูเนี่ยแต่ที่แน่ๆเขาฉีดเห็นยอดตรงนี้50กว่าเปอร์เซ็นต์ละเกินประมาณครึ่งละประมาณครึ่งทางละแต่ผมมาดูของจีนนะครับเพื่อนๆครับผมก็อยากเทียบนะอยากเทียบของจีนว่าเฮ้ยเขาเป็นไงบ้างวะแต่จีนไม่มีอ่ะมันไม่รู้ว่า search คำไหน China เหรอ China ไม่มีอ่ะ มีแต่ของไต้หวันมั้งไต้หวันนี่ไม่ใช่ของจีนนะเนี่ยไต้หวันนะมีนะ ดูไต้หวันก็มีเพิ่มแต่ของเขาหลักร้อยไง ยอดผู้ติดเชื้อหลักร้อยแล้วก็ลดลงมานะครับ อย่างไต้หวันเนี่ย ไต้หวันอย่างเงี้ยของยอดฉีดวัคซีนตอนนี้เขา ก็ฉีดไม่เยอะนะ 8% กว่าๆนะครับ 8% กว่าๆนะครับ นี่ครับคือถ้ามองเป็นกราฟนะครับ กราฟอะโอเมริกานี่เห็นชัดมากเลย เขาใช้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ย อวยอเมริกาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้ผมแค่อยากเอามาเทียบเฉยๆครับ แค่อยากเอามาเทียบเฉยๆ เนี่ย ติดเชื้อ ลดลงจริงเนี่ยตั้งแต่ล่าสุดเนี่ย28 มิถุนาเนี่ย ลดลงนะครับลดลงจากแต่ก่อนเยอะเลยนะติดเชื้อเพิ่มลดลงนะครับแต่ก็มันก็มีติดอยู่นะมันก็มีติดอยู่นะครับส่วนของ อเมริกาแต่ของจีนผมหาไม่เจอจริงๆครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาเจอแชร์ผมหน่อยเฮ้ยไปดูเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ได้นะบอกผมเดี๋ยวผมจะไปหาดูนะ เนี่ยครับของไทยตอนนี้ก็ ของไทย ถ้าดูจากตัวเลขนะครับถ้าดูจากตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนะของไทยตอนนี้ผมว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเพราะว่ามันเนี่ยครับตั้งแต่ตีนดอย กราฟตีนดอยก็คือว่า ตั้งแต่เดือนเมษาเห็นไหมครับ ช่วงเดือนเมษามันเริ่มคลัสเตอร์น่าจะเยอะ เนี่ยมันเหมือนยุบลงไปนะ แต่มันก็เพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อนะครับ ส่วนวัคซีนก็ทยอยฉีดนะ เออ ทยอยฉีด ฉีดมาเรื่อยๆละ ฉีดมาเรื่อยๆ เดี๋ยวดูว่าสักระยะหนึ่งต้องดูอัตราตอนนี้มันแค่ประมาณ 1 โดสไม่ถึง 10% อะ แล้วก็ 4 โดส เออ 2 โดส 2 โดสก็ 4% นะครับ 1 โดส 9.9% เองนะครับ ดูอัตราแล้วมันยังฉีดกันไม่เยอะนะ ดูเหมือนกราฟมันสูงนะ แต่ดูถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์มันยังฉีดกันไม่เยอะนะ เทียบกับจำนวนประชากรนะครับ มันก็ยังอาจจะต้องฉีด ไม่รู้ว่าฉีดตัวไหนนะ ฉีดตัวไหนบ้าง ผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ เอามาเทียบให้ดูนะครับ ว่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เอามาเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ เออ ว่าอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ อารมณ์ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนั้น <laughs> อ่ะ เนี่ยครับ ให้ดู ให้ดูนะครับ ให้ดู อันเนี้ยครับ มันสวนทางกันจริงนะ ของอเมริกา ผมแค่อยากรู้แค่นั้นเองว่า เฮ้ย เขาฉีดโมเดอร์นา ฉีดไฟเซอร์ เขาไปถึงไหนวะ โอ้โห กราฟสีเขียวข้างล่างอ่ะ มันเป็นวัคซีนนะครับ ที่เขาฉีดเพิ่ม 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ส่วนกราฟมันลดลง เห็นตัวเลขชัดมาก ชัดมากจริงนะครับ